สวัสดีค่ะ วันนี้ PN Real Estate พาทุกคนมาเยี่ยมชมที่ดินแปลงมงคลสาริกา นครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่มีวิวเขาล้อมรอบ และบางแปลงติดลำธารด้วยนะคะ แบ่งแปลงตามนี้เลยค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านเพียง 5.9 กิโลเมตร ห่างจากน้ำตกวังตะไคร้เพียง 4.9 กิโลเมตร ห่างจาก Royal Hill 3.6 กิโลเมตรเองค่ะ และยังเป็นแหล่งชุมชนอีกด้วยนะคะ ตรงนี้มีไฟฟ้าและประปาพร้อมค่ะ และอยู่ใกล้กับกรุงเทพเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในบรรยากาศที่ฝนตกกันนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าหากสนใจสามารถพิมพ์สอบ
หลังฝนหยุดตกแล้วบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงวิวเขาก็จะมีไอหมอกขึ้นมาสดชื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่ดินตรงนี้ ริมน้ำเหลืออีกเพียงแค่ 2 แปลงเท่านั้นนะคะ รีบๆมาจับจองกันได้เลยค่ะ หากสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ